สวัสดีค่ะ ดิฉันดาวานิบางยางค่ะ ผู้เปิดโอกาสเข้าสู่ธุรกิจจอยคอยนะคะ ว่าที่ director ยุทธยาศรีเจริญนะคะ ภายใต้ CDM ทีมนำโดยซุปเปอร์เวียนอนันตโชติชัยปรีชาค่ะ ค่ะวันนี้นะคะ ตัวดิฉันเองได้รับมอบหมายนะคะ ให้มาพูดในหัวข้อ 4 ขายนะคะ1ใน Key Five Success นะคะ วันนี้นะคะการทำระบบ 1258 ของเรานะคะ ในส่วนของ Key Five Success หรือสูตรลับในการทำงานนะคะหนึ่งในหัวข้อของ Key Five Success ก็คือคำว่า 4 ขาย วันนี้ระบบเรานะคะ ถ้าวันนี้เราเข้าสู่ธุรกิจ การบริโภคที่คุ้มทุน การทำธุรกิจที่คุ้มทุนที่สุด และสามารถสร้างรายได้หลักล้านต่อเดือน วันนี้เราจะเริ่มต้นจากการบริโภค 7,550 บาท ก็คือหยงเหิงหนึ่งชุดนั่นเองนะคะ ซึ่งเป็นสินค้า unique ในบริษัทจอยคอยของเรา วันนี้การบริโภคในระบบของเรา 7,510 เป็นหยงเหิงหนึ่งชุดดีอย่างไร วันนี้หยงเหิงหนึ่งชุดเราดื่มเข้าไปนะคะ ร่างกายของเราก็จะดูดีขึ้นสุขภาพ ร่างกายเราก็จะแข็งแรงขึ้น วันนี้เราดื่มหยงเหิงแล้วร่างกายเราดีอย่างไร และมีผลต่อสุขภาพเราอย่างไรหยงเหิงหนึ่งชุดสามารถนำไปเปิดโอกาสให้กับคนนะคะ ที่ยังไม่รู้จักเรื่องยาน้ำสมุนไพรจีนหยงเหิงของเรา ในโลกใบนี้ไม่ว่าจะเป็นต่างประเทศหรือในประเทศไทยของเรานะคะ ทุกคนมีอีกหลายหมื่นหลายแสนพันคนที่ยังไม่รู้จักหยงเหิง เพราะฉะนั้นวันนี้ในระบบของเรากินดีแล้วเราก็จะสามารถไปบอกคนอื่นเปิดโอกาสให้คนรู้ว่า วันนี้เรากินหยงเหิงแล้วดีอย่างไร สุขภาพเราแข็งแรง สุขภาพเราก็ดีขึ้น คนที่ป่วยก็กลับมาดูแลตัวเองก็สามารถมีร่างกายที่แข็งแรงขึ้น เพราะฉะนั้นวันนี้การที่เราไปบอกต่อคนที่ยังไม่รู้จัก วันนี้การบอกต่อของเราในระบบ 1275 ของเรา หรือระบบ 1258 ของเรา จะสามารถสร้างอาชีพให้กับคนที่เขายังไม่รู้โอกาสดีๆ วันนี้ถ้าเราดื่มแล้วเราไปบอกต่อ เราไปบอกต่อวันนี้ถ้าตามระบบของเราและตามระบบแผนการตลาดของจอยก่อนแล้ว เราสามารถได้เงินคืนกลับในระบบแผนการตลาดเข้าใจวันละพันขั้นต่ำ ถ้าวันนี้วันละพันขั้นต่ำนะคะ เดือนหนึ่งเป็นเท่าไหร่ 30,000 ได้เดือนละ 30,000 เป็นอาชีพได้ไหมคะ ขนาดลูกชายของพี่ดานะคะ จบปริญญาตรีเป็นข้าราชการมาถึง 8 ปีย่างเข้าปีที่ 9 ปีที่ 10ยังเงินเดือน 30,000 วันนี้จอยคอยของเราบอกว่าจากการกินดีบอกต่อ เราสามารถสร้างรายได้กับจอยคอยวันละพันขั้นต่ำเดือนละ 30,000 สูงสุดวันละ 15,000 เดือนละ 450,000 เป็นอาชีพได้ไหมคะ วันละพันเดือนละ30,000ยังสามารถเป็นอาชีพได้เลย เพราะวันนี้คืออะไร เรายึดเงื่อนไขตามแผนการตลาดของบริษัทจอยคอย และที่สำคัญวันนี้เราจะขายอะไร เราขายระบบ 1258 เห็นไหมคะจากการใช้ดีบอกต่อ เพราะนั้นวันนี้อย่าลืมนะคะ ถ้าเรามองเห็นเป็นธุรกิจ สิ่งที่ลงทุนน้อยที่สุดก็คือระบบ 1258 เราก็คือสมัครและปิดโก ใช้เงินแค่ 7,550 บาท เพราะนั้นวันนี้นะคะ ถ้าเราอยากสำเร็จด้านสุขภาพเราก็ดื่มยงเหิง อย่างน้อยขั้นต่ำต้อง1ชุด ถ้าวันนี้เราอยากมองเห็นเป็นโอกาสเราดื่มหรือเราใช้ดีเราก็ต้องบอกต่อ จะสามารถสร้างอาชีพสร้างรายได้ สร้างโอกาสให้กับคนทั่วไปที่เขายังไม่รู้จักยงเหิง เขายังไม่รู้จักระบบ 1258 ของเรา เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ ตัวเราเริ่มจากตัวเรา เราใช้ดีบอกต่อ เราอยากเป็นนักธุรกิจเราก็ลงทุนน้อย ก็โอเคนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ที่วันนี้พี่ดาวัน ริ้วบางยางได้มีโอกาสมาแชร์หรือมาบรรยายข้อมูลของหัวข้อสีขาย ก็ขอขอบพระคุณค่ะ